สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงรายเดือนกันในช่วงของเดือน 3 ของปีพุทธศักราช 2566 นั่นคือเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงรายเดือน ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดูคลิปนี้อ้างอิงได้เลยนะคะ เอาว่าเป็นแนวทางพอนะคะ ไม่ได้ต้องให้กังวลใจ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งคำนวณ เป็นภาพรวมของราศีพฤษภนะคะเข้าใจตามนี้เนาะก่อนอื่นนะคะ ชาวราศีพฤษภขาในช่วงของเดือน 3 มีนานี้นะคะ 2566 นะคะ มีวันสำคัญ 1 วันนะคะ ก็คือวันจันทร์ที่ 6 นะคะ เป็นวันมาฆบูชา อย่าลืมสวดมนต์เสริมมงคลให้กับตัวเองนะคะ เดือนนี้มีวันสำคัญคือวันมาฆบูชา และเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีทั้งหมด 31 วันเรามารู้กันก่อนว่าวันพระเนี่ยจะตรงกับวันจันทร์ที่ 6 วันอังคารที่ 14 และวันอังคารที่ 21 วันพุธที่ 29 ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เปิดใจกว้างๆ คลิปนี้เป็นภาพรวม ชาวราศีพฤษภขาในเรื่องของดวงการงานนะคะ คงต้องพูดว่าดวงการงานของชาวราศีพฤษภเนี่ยไปในตำแหน่งที่ดีนะคะ เพราะว่ามีดวงนำเลยคือดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ดังนั้นผู้ใหญ่ในที่นี้จะต้องมีวัยวุฒิและมีฐานะทางการเงินที่ดีดีมากๆแหละค่ะ อาจจะถ้าคุณไปติดต่อหรือดีลงานนะคะ กับผู้ใหญ่เจ้าของกิจการ เจ้าของร้านค้า เจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของใดๆก็ตาม หรือแม้กระทั่งหัวหน้าแผนกที่ระดับสูงๆมากๆนะคะ เขาจะสนับสนุนดวงการงานของคุณ ดังนั้นในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ชาวราศีพฤษภถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการฝ่ายขาย ฝ่าย present ผลงานนะคะ หรือออกไปเสนออะไรก็ตามให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะคะ หรือว่าเอกชน ที่เจ้าของหรือว่าเสนอกับเจ้าของเลย จะมีเขาเรียกว่าจะมีลู่ทางประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ใครเข้าหายาก ใครดูเขี้ยว คุณจะสามารถเจรจาพาทีและนำพาไปซึ่งความสำเร็จในการสร้าง connection ใหม่ๆ present สินค้าใหม่ๆ หรือการซื้อขายใหม่ๆ ให้เจริญเติบโตและก็งอกเงยในอนาคต ดังนั้นนะคะ การเจรจาการสร้าง connection จะไปด้วยดีในช่วงตลอดเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนด้วย ไม่ใช่มีแค่ช่วงวันไหนถึงวันไหน เอาเป็นว่าทั้งเดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจำเป็นต้องเคลื่อนดวงเคลื่อนย้ายโยกย้ายนำพาตัวเองไปเจรจาพาที ไปใช้มัทุรสวาจา ไปสร้าง connection จะมีเกณฑ์ไปในทิศทางที่สวยงาม นะคะ ในเรื่องของการเดินทางนั้นนั่นหมายความว่าคนที่ทำธุรกิจที่มีการเดินทางจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งหรือการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ไปสู่แผนกอื่นจังหวัดอื่นประเทศอื่นจะไปในทิศทางที่ดีค่ะไม่ต้องกังวลในเรื่องของแบบทำไมเราต้องโยกย้ายทำไมต้องเดินทางบ่อยถือว่าเป็นเรื่องดีๆจะมีข่าวดีในเรื่องของดวงการงานเกิดขึ้นและคนที่จะต้องสร้างในเรื่องของเขาเรียกว่า รายได้ให้กับบริษัทค่าคอมมิชชั่นอะไรแบบนี้นะคะคุณจะทำยอดได้เข้าเป้าแล้วก็สร้างเม็ดเงินในเรื่องค่าคอมมิชชั่นทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่สร้างรายได้ให้กับตัวเองค่อนข้างดีถือว่าดีค่ะราศีที่สนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณนะคะจะอยู่ในกลุ่ม มีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์อยู่ในกลุ่มของชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันเป็นดวงคู่ในเรื่องของการสร้างเม็ดเงินค่ะถือว่าดีต่อมาค่ะเราไปพูดถึงชาวราศีพฤษภในด้านการเงินกันบ้างในเมื่อข่าวดีการงานมันเกิดขึ้นค่อนข้างดีตลอดทั้งเดือนแล้วการเงินถือว่าก็มีลู่ทางใช้ได้ค่ะเอาเป็นว่าเป็นที่น่าพึงพอใจเลยอะไรที่มันเป็นอุปสรรคการหมุนเงินชนเดือนนะคะการติดขัดเรื่องของการเงินการหาเงินมาสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในบ้านไม่ได้อะไรที่มันยุ่งยากเนี่ยเดือนนี้นะคะหลังวันที่10เป็นต้นไปจะค่อยๆดีขึ้นคลี่คลายขึ้นในเรื่องของการเงินการทอง ช่วงนี้คนที่ชอบลงทุนในชาวราศีพฤษภจะมีเกณฑ์ลงทุนเกิดขึ้นแต่การลงทุนนั้นมันจะค่อยๆเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะคะมันจะไม่ได้เก็บเกี่ยวในเวลานี้ดังนั้นถ้าคุณใจเย็นได้รอได้จะส่งผลดีในอนาคตในเรื่องของการเงินในความมั่นคงนะคะต้องบอกเดี๋ยวนี้ค่ะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะจะมีดวงในการ เขาเรียกว่าอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะมีลู่ทางการเงินเข้ามาเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณหงุดหงิดใจเดือนที่ผ่านมามันติดขัดมันจ่ายเยอะเดือนนี้คุณก็เลยมองว่าฉันจะไม่ฟุ่มเฟือยละฉันจะนิ่งก็เลยอยู่เฉยๆทีนี้พอไอการอยู่เฉยๆของคุณเนี่ยมันทำให้คุณมองเห็นปัญหาแล้วก็ลู่ทางการแก้ปัญหาได้ดีกว่าตอนกระวนกระวายใจด้วยซ้ำไปและด้วยวันที่ช่วงเวลาเนี่ยการเดินทางของวันเวลามันก็จะดีขึ้นตั้งแต่วันที่10มีนาเป็นต้นไปทำให้คุณค่อนข้างสบายใจขึ้นผ่านวิกฤตได้ อย่างปลอดโปร่งคือจะมีคนเข้ามา support และสนับสนุนนะคะถ้าเป็นดวงการเงินเนี่ยเด่นที่สุดก็จะเป็นเพศหญิงนะคะที่จะมาสนับสนุนคุณเพศหญิงของคุณเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของชาวราศีมีนพิจิกกรกฎนะคะอาจจะเข้ามาช่วยหรือว่าให้ลู่ทางแนวทางความคิดนะคะด้านการเงินเป็นอย่างดี ถือว่าใช้ได้นะคะใช้ได้นะอย่าสร้างหนี้เพิ่มเป็นดีที่สุดหนี้เก่าพยายามเคลียร์แล้วก็วางแผนใหม่นะคะอย่าเพิ่งสร้างเพิ่มต่อมาค่ะในช่วงของด้านความรักกันบ้างความรักหนุ่มโสดสาวโสดนะคะชาวราศีพฤษภแยกคลิปนะคะเดี๋ยวเราไปดูเกณฑ์มิติว่าจะเกิดแบบไหนเข้ามาสู่ดวงชะตาความรักมันจะต้องอ่านละเอียดเนาะก็แยกคลิปนะคะคลิปนี้จะเป็นความรักแบบทั่วๆไปความรักของคุณนะคะเต็มไปด้วยพลังงานของความหึงหวงค่ะรอบนี้นะคะหึงไปหมดค่ะ ด้วยความที่อาจจะมีความระแวงในความสัมพันธ์แต่มันไม่ได้มีเรื่องร้ายหรือว่ามือที่สามนะมันเป็นเรื่องของความไม่ไว้ใจมันเป็นเรื่องของความหึงหวงความน้อยใจความไม่ใส่ใจมากกว่าดูเฉยชาอยู่บ้านก็เล่นแต่มือถือแต่ดีใจที่จะออกไปเที่ยวกับเพื่อนมันก็เลยทำให้เราเก็บเรื่องนู้นเรื่องนี้มาผสมกันจนกลายเป็นความน้อยอกน้อยใจแล้วก็มีอารมณ์หึงหวงระแวงเกิดขึ้นในช่วงของเดือนนี้เต็มทั้งเดือนเลยค่ะดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความหึงหวงแบบขาดสติและไร้เหตุผลหันหน้าเข้าหากันจะดีที่สุดอย่าคิดเองเออเองนะคะเคลียร์กันดีกว่านะจะดีกว่า ต่อมาด้านโชคลาภค่ะในเดือนนี้ต้องยอมรับว่าโชคลาภชาวราศีพฤษภแก้มยิ้มฉีกยิ้มได้เลยจะมีโชคดีๆมาในด้านข่าวดีเรื่องของการงานก่อนนะนี่คือโชคของคุณบางคนก็ได้โชคลาภโชคฟุกๆโชคแบบคือเวลาที่คุณพูดว่าโอ้โหโชคดีจังเลยอ่ะส่วนใหญ่มันเหนือความคาดหมายมันไม่คาดคิดดังนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยมันก็มาในรูปแบบของข่าวดีด้านการงานและนี่คือโชคแบบหนึ่งนะคะที่จะเด่นแล้วก็ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นโชคข่าวดีด้านการงานแต่โชคลาภจากการเสี่ยงลาภแบบฟุกๆโชคแบบถูกลอตเตอรี่อะไรแบบนี้อันนี้ต้องพึ่ง ดวงตัวเองให้ดีๆค่ะเพราะคุณไปเด่นด้านโชคลาภด้านการงานนะคะไปแล้ว ทีนี้ถามว่าอยากเล่นนะอาจารย์คืออยากเล่นน่ะขอแนวทางสักหน่อยเถอะ วิจารณญาณนะคะเพราะว่าไม่แนะนำให้แบบว่าลงทุนอะไรเยอะถ้าคุณอยากเล่นนะคะให้เล่นเกี่ยวกับตัวเลขที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือพ่อกับแม่เราตัวเลขประมาณนั้นนะคะ อายุวันเดือนปีเกิดหรืออะไรคุณเลือกมาสักอย่างหนึ่งนะคะถ้าให้แนะนำก็ให้แนะนำเป็นของ ผู้ชายดีกว่าเพราะผู้ชายตอนนี้เด่นเรื่องของทรัพย์นำทรัพย์มาให้คุณก็เอาอายุคุณพ่อนะคะแล้วเวลาไปซื้อลอตเตอรี่ก็อาจจะไปซื้อเจ้าประจำหรือเจ้าที่คุณไปซื้อเนี่ยก็เป็นผู้ชายอายุมากๆขายใส่เสื้อสีเหลืองหรือใส่เสื้อสีแดงหรือใส่เสื้อสีขาวแบบเนี้ยจะดีมากๆเลยนะทีนี้ในส่วนของ สถานที่ซื้อนะคะ ก็แล้วแต่คุณค่ะ เอาที่สะดวกแต่เป็นแผงอยู่กับที่ดีกว่า ไม่ใช่แผงจรนะคะ ไม่ได้ปั่นจักรยานนะคะ แล้วในส่วนของการซื้อออนไลน์แล้วแต่มุมมองของคุณซื้อได้เลย ไม่ได้มีปัญหาออนไลน์เนี่ยคือขึ้นอยู่กับดวงของคุณในการเลือกซื้อ แต่ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ตามทั่วๆไปก็แนะนำตามนี้ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ ด้านสุขภาพกันบ้าง ชาวราศีพฤษภสุขภาพเนี่ยนะ ในเดือนนี้ คืออย่างที่บอกค่ะ ถ้าคุณป่วยไข้อยู่นะ จะมีข่าวดีเรื่องของสุขภาพที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ใครที่สุขภาพแข็งแรงดีอยู่แล้วก็จะมีรูปแบบการออกกำลังกายแบบใหม่เกิดขึ้นนะคะ มีการ ฮึกเหิมในเรื่องของการออกกำลังกายจนแบบว่าโอ้โห อยากจะฟิตเฟิร์มอะไรขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าสุขภาพอยู่บนพื้นฐานของดวงชะตาที่ดีค่ะ ต่อมาให้สรุปทั้งเดือนเลยเนี่ย เดือนนี้ถือว่าเป็นมิตรนะคะ กับชาวราศีพฤษภมากๆ เป็นเหมือนกับว่าเป็นเดือนที่ เรารอคอยลืมตาอ้าปากได้ การเงินฝืดเคืองก็เริ่มคลี่คลายได้ ดวงการงานก็เริ่มไปในทิศทางที่ผู้ใหญ่มองเห็นศักยภาพของเรา เราเริ่มมีกำลังใจในการทำงาน มันก็จะเป็นเรื่องนั้น แต่ที่ระวังก็คงต้องเป็นเรื่องความรักที่เกิดความระแวงสงสัยในสิ่งที่มันแบบว่าคิดเองในสิ่งที่มันยังไม่เกิด อันนี้ก็คือเตือนเอาไว้นะคะ ใครชอบการอ่านดวงแบบอาจารย์วาสนานะคะ แนะนำให้กดหัวใจรูปตัว S หรือปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่ทางช่อง YouTube จัดทำให้ เดี๋ยวเขาจะ mark highlight ที่ชื่อของคุณให้เด่นกว่าเพื่อนเลยค่ะ ทาง YouTube เขาจะทำให้เลยนะคะ เหมือนเป็นแบบว่าพิเศษ ส่วนใครที่แชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทาน เป็นค่าครูอาจารย์ขอบพระคุณแนบอกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เอ็นดูอาจารย์ช่วยแชร์สิ่งดีๆออกไปนะคะ เป็นการเตือนกันเนาะ เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราแชร์ไปอาจจะโดนชาวราศีใดราศีหนึ่งที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ และอาจจะเป็นเจ้าตัวด้วยที่เขากำลังแบบหมดกำลังใจ บางทีคลิปนี้อาจจะช่วยเขาได้รู้ลู่ทางวันเวลาที่ว่ามันจะดีขึ้นตามลำดับ ทีนี้ทุกคนอย่ารอดวงนะคะ ทุกคนต้องดิ้นรนต้องทำ ถ้ารอดวงอย่างเดียวมันได้แค่เสมอ มันได้แค่เท่านั้นแหละ แต่ถ้าคุณดวงดีแล้วคุณบวกกับคุณพยายามมันก็ต้องคูณ2ซุปเปอร์เด้งถูกไหมฮะ มันจะดีขึ้นตาม มันก็ดีขึ้นอ่ะทวีคูณ เพราะว่าเรามีแรงผลักดันจากภพปัจจุบันคือตัวเราในเวลาปัจจุบันด้วย อย่าลืมนะคะว่า โชคดีอย่าปล่อยให้หลุดมือ ต้องทำด้วยและให้จังหวะโชคนั้นมาสนับสนุนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ